The Truth เจาะลึกจริง
ด่วนจีนซ้อมรบทางบก ทะเลร่วมไทยชาติอาเซียนแล้ว พรึบเวียดนามโผล่คุยวางแผน กวางโจวสู้สหรัฐนาโต้สองจากที่สองชาติมหาอำนาจที่ฝ่ายหนึ่งนำโดยสหรัฐอเมริกาและรัสเซียจีนที่ผนึกกำลังกันสร้างโลกขั้วใหม่ ขณะที่เอเชียก็กลายเป็นสมรภูมิที่สำคัญของทั้งสองฝ่ายที่ต้องการเข้ามาสร้างดุลอำนาจ วางพันธมิตรเอาไว้คานกันอย่างมีนัยสำคัญ ล่าสุดวันนี้ สามสิบ พฤษภาคม หกหก Blockdit World Update ได้นำเสนอเรื่องราวของความคืบหน้ากรณีดังกล่าวไว้อย่างน่าติดตาม ว่าสหรัฐกำหนดเป้าหมายยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกหรือนาโต้สอง ปลุกระดมพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เช่น ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ให้จัดการฝึกซ้อมรบทางทหารร่วมกัน ทั้งนี้เพื่อพยายามคุกคามอธิปไตย ความมั่นคง ขัดขวางสันติภาพและเสถียรภาพเอเชียตะวันออก ยุยงเวียดนามที่สหรัฐมองว่ามีศักยภาพทางทหารและเศรษฐกิจก่อกวนจีน เมื่อไม่นานมานี้จีนขยับทางทหารจัดซ้อมรบร่วมกับประเทศในอาเซียน เช่น ลาว สิงคโปร์ กัมพูชา ไทย เพื่อเพิ่มพูนความร่วมมือทางทหารกับชาติต่างๆ ดำเนินการทางยุทธวิธีร่วมกัน ร่วมการปกป้องสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค ภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิม เช่นการก่อการร้าย การค้ายาเสพติด และการละเมิดลิขสิทธิ์ ปราบปรามกลุ่มอาชญากรติดอาวุธข้ามชาติ วันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมา กองทัพจีนขนกำลังกองทัพบกมาซ้อมรบ โล่กำบังมิตรภาพ ร่วมกับกองทัพลาวมียานพาหนะทางทหาร สามร้อย คัน ไม่นับรวมอาวุธยุทโธปกรณ์อีกเป็นจำนวนมาก จำลองการโจมตีในตำแหน่งติดอาวุธในพื้นที่ภูเขาและป่าไม้ เช่นการลาดตระเวน การโจมตีการบุกทะลวง การโจมตีและการกำจัด เพิ่มขีดความสามารถของกองทัพในการต่อต้านการก่อการร้าย และกองกำลังป้องกันชายแดน เป็นครั้งแรกที่มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการร่วมระดับกองทัพระหว่างจีนและลาวเป็นครั้งแรก เชื่อมโยงคำสั่งระหว่างศูนย์บัญชาการและกองกำลังเฉพาะกิจ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมาคณะผู้แทนทางทหารจากจีน กัมพูชา ลาว มาเลเซีย ไทย และเวียดนาม มีการประชุมวางแผนที่เมืองกวางโจว มณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน การฝึกซ้อมรบร่วมสันติภาพและมิตรภาพอามันยูยี่ สองพันยี่สิบสาม มีความเห็นเป็นเอกฉันท์หลายชุด และมีการลงนามในรายงานการประชุมร่วมกัน การฝึกซ้อมอามันยูยี่กระทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในทะเลจีนใต้และที่อื่น เช่น จีน มาเลเซีย จากนั้นก็ขยายไปยังจีน มาเลเซีย ไทย ขณะนี้จึงมีประเทศต่างๆจำนวนมากที่ต้องการเข้าร่วมซ้อมรบนี้ การขยายตัวของการฝึกซ้อมรบร่วมนี้จะช่วยให้เกิดความมั่นคงในภูมิภาค สร้างเสถียรภาพให้กับความมั่นคงในภูมิภาค เนื่องจากมีประเทศต่างๆมากขึ้นที่เห็นด้วยกับมุมมองของจีน ในด้านความร่วมมือความมั่นคงที่ครอบคลุมและยั่งยืน วิเคราะห์ว่าจีนได้กลิ่นสงครามแรงขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและอาเซียน จึงพยายามสร้างสมดุลทางทหารกับชาติทางบกก็คือ ลาว เมียนมา และทางทะเลก็คือกัมพูชา มาเลเซีย ไทย และเวียดนาม สถานการณ์ของอาเซียนล่อแหลมมาก การสร้างสมดุลกับชาติมหาอำนาจรักทุกฝ่าย ซ้อมรบได้กับทุกชาติเป็นสิ่งจำเป็น การซ้อมรบอแมนยูยี่ สองพันยี่สิบสามยังไม่มีฟิลิปปินส์มาร่วมด้วย เนื่องจากเป็นโปรสหรัฐเลยกำลังบาดหมางกับจีน นับแต่นี้ไป ชาติใดวางนโยบายต่างประเทศไม่เป็นกลาง จะกลายเป็นเป้าหมายให้ชาติตะวันตกนักล่าอาณานิคมแทรกแซงครอบงำ ต้องใช้จีนมาถ่วงดุลไว้จะรอดหายนะแน่นอนไทยอย่าเอาอย่าง รัสเซียออกโรง เตือนเอเชียหลังปาปัวนิวกินีให้สหรัฐตั้งฐานทัพปิดล้อมจีนเปลี่ยนเกาะใหญ่เป็นด่านหน้าสงคราม จากกรณีวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกหก สำนักข่าวสปุตนิกได้รายงานว่ารัสเซียเตือนเอเชียแปซิฟิกทางทหาร หลังสหรัฐปาปัวนิวกินีลงนามในสนธิสัญญาป้องกัน โดยข้อตกลงทางทหารที่ลงนามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยสหรัฐและปาปัวนิวกินีจะให้ฐานที่มั่นแก่วอชิงตันในแปซิฟิกใต้และอนุญาตให้ดำเนินการทางทหารในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกต่อไปโฆษกหญิงของกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวเมื่อวันจันทร์ข้อตกลงดังกล่าวลงนามโดยนายกรัฐมนตรีเจมาราเปของ พี เอ็น จี และรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนนี่บลิงเกนซึ่งเดินทางมาที่พอร์ตมอสบีเมืองหลวงของประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกในฐานะตัวแทนของประธานาธิบดีโจไบเดนจากที่เขายกเลิกการเดินทางที่วางแผนไว้เหนือเพดานหนี้กำลังเข้าขั้นวิกฤตมาเรียสคาโรวากล่าวว่าการดำรงอยู่ของสนธิสัญญานี้สามารถตีความได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งไปสู่การเสริมกำลังทางทหารในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกความตึงเครียดทางทหารที่ทวีความรุนแรงขึ้นและลากพอร์ตมอสบีเข้าสู่เกมทางภูมิรัฐศาสตร์ของวอชิงตันที่มีเป้าหมายเพื่อต่อต้านรัสเซียและจีน รัฐบาล พี เอ็น จี ออกแถลงการณ์ก่อนพิธีลงนามเพื่อแก้ไขข้อกังวลในประเทศเกี่ยวกับการเปลี่ยนจากความเป็นกลางเนื่องจากสหรัฐไม่ได้เปิดเผยแผนการที่จะตอบโต้จีนที่มีอิทธิพลมากขึ้นในภูมิภาคนี้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าข้อตกลงดังกล่าวจะเป็นรากฐานที่ทั้งสองประเทศจะยกระดับความร่วมมือด้านความมั่นคงแม้จะมีการกล่าวอ้างอย่างเป็นทางการว่าดินแดน พี เอ็น จี จะไม่ถูกใช้เป็นแท่นยิงสำหรับสงครามแต่เนื้อหาของข้อตกลงก็แสดงหลักฐานที่ตรงกันข้ามเป้าหมายสูงสุดของวอชิงตันนั้นชัดเจนในลักษณะของอาณานิคมใหม่มันคือการเปลี่ยนเกาะที่ใหญ่ที่สุดในแปซิฟิกใต้ให้เป็นด่านหน้าสำหรับแสดงแสนยานุภาพทางทหารในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกสคาโรวากล่าวก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกหก ดร.ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษาสังกัดมหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่อเมริกาได้ฐานทัพอีกแห่งเพิ่มที่ปาปัวนิวกินีโดยบอกว่าในขณะที่ประชาชนปาปัวนิวกินีหันไปชื่นชมจีนที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ผู้นำปาปัวนิวกินีกลับไปตกลงทำสัญญาลับๆกับรัฐบาลอเมริกาอนุญาตให้อเมริกามาตั้งฐานทัพที่ปาปัวนิวกินีได้อีกแห่งเพื่อปิดล้อมจีนอเมริกาเข้าหาผู้นำเป็นรายบุคคลครับอาจโยนเงินสองร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาพร้อมกรีนการ์ดและบ้านพักที่ไมอามี่เหมือนที่ผู้นำยูเครนและผู้นำฝ่ายค้านเวเนซุเอลามีข่าวว่ามีอยู่ที่นั่น พอโอนเงินให้แล้วก็ตกลงทำสัญญาให้อเมริกามาตั้งฐานทัพภายในประเทศ เมื่อฐานทัพอเมริกามาอยู่ กลุ่มก่อการร้ายก็มีตามมา การประท้วงไล่รัฐบาลก็มีตามมา สรุปแล้วความปั่นป่วนในบ้านเมืองต่อไป ก็ให้ประชาชนมาแก้ไขกันเอง ส่วนผู้นำก็จะอพยพไปอยู่ต่างประเทศเสวยสุขกับครอบครัวต่อไป
สหรัฐบุกตั้งฐานทัพเพิ่ม อิรัก ปาปัว และนอร์เวย์ นักวิชาการไทยเตือนโดนถล่ม แนะจับตานักการเมืองทำสัญญาลับ จากที่ประชาชนคนไทยบางส่วนมีความวิตกกังวลกับท่าทีของพรรคการเมืองไทยบางพรรคที่อาจดำเนินนโยบายไม่สมดุลระหว่างสองขั้วอำนาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อวิตกที่สหรัฐอเมริกาจะเข้ามาตั้งฐานทัพในไทยหรือไม่ ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวจากดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลที่ออกมาเปิดเผยผ่านทาง Blockdit ในการตั้งฐานทัพของสหรัฐอย่างต่อเนื่องหลายข้อความดังนี้ อเมริกาสร้างฐานทัพอีกที่ในนอร์เวย์ ตอนนี้จีนและรัสเซียขยายการพัฒนาเศรษฐกิจไปทั่วแต่อเมริกาขยายเหมือนกันแต่ขยายฐานทัพ นอกจากเพิ่มฐานทัพที่ฟิลิปปินส์อีกสี่ที่เพิ่มที่อิรักและปาปัวนิวกินีอีกแห่งละที่แล้ว อเมริกายังสร้างฐานทัพเรือเพิ่มที่นอร์เวย์และนำกองเรือไปจอดเทียบท่าจำนวนมาก เป้าหมายคือเมื่อก่อสงครามแล้วประเทศที่ฐานทัพอเมริกาตั้งอยู่จะโดนถล่มแต่ประเทศตนเองจะไม่โดนถล่ม อเมริกาจึงหาทางไปตั้งฐานทัพไว้ในหลายๆที่ แต่รัสเซียไม่คิดเช่นนั้น รัสเซียจะถล่มฐานบัญชาการของอเมริกาและนาโต้โดยตรง นั่นก็คือทำเนียบขาว สำนักงานใหญ่ ซี ไอ เอ และกระทรวงกลาโหมของอเมริกาและนาโต้ถ้าเกิดสงครามมา จุดยุทธศาสตร์เหล่านี้ไม่เหลือซากแน่ อเมริกาจะสร้างฐานทัพแห่งที่ สิบสาม ในประเทศอิรัก ตอนนี้นอกจากรัฐบาลอเมริกาจะส่งทหารมาตั้งฐานทัพในซีเรีย ในบริเวณที่เป็นบ่อน้ำมัน และปล้นน้ำมันในซีเรียไปใช้เป็นประจำแล้ว อเมริกายังส่งกองทัพมาตั้งไว้ที่อิรักถึง สิบสอง แห่ง กำลังจะสร้างแห่งที่ สิบสาม ซึ่งเป็นบริเวณที่มีน้ำมันมากในอิรักอีกแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะปล้นน้ำมันไปใช้ได้มากยิ่งขึ้น เนื่องจากขณะนี้อเมริกากำลังหาน้ำมันและก๊าซเพิ่มไปขายให้กับประเทศยุโรปหน้าโง่ทั้งหลายที่คว่ำบาตรรัสเซียถูกบีบให้ซื้อน้ำมันและก๊าซจากอเมริกาในราคาที่แพง อเมริกาจำเป็นต้องหาน้ำมันและก๊าซมาป้อนตลาดยุโรป การส่งทหารไปอิรักและซีเรียนี้อเมริกาอ้างว่าส่งไปเพื่อกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายไอซิสแท้ที่จริงแล้วต้องการปล้นน้ำมันและทำให้อิรักและซีเรียอ่อนแอลงเพื่ออิสราเอลต่างหาก ในบริบทวิชาการเราเรียกว่าอเมริกาละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ในบริบทศาสนาพฤติกรรมรัฐบาลอเมริกานั้นต้องเรียกว่าเลวร้าย ยากที่จะเปรียบได้ เพราะอยากที่จะปล้นที่ไหน ก็ปล้นตามใจชอบ แล้วสร้างภาพให้นานาชาติหลงเชื่อว่าตนเป็นประชาธิปไตยเคารพสิทธิมนุษยชนและเคารพเสรีภาพมีแต่คนโง่เท่านั้นที่หลงเชื่ออเมริกาได้ฐานทัพอีกแห่งเพิ่มที่ปาปัวนิวกินีในขณะที่ประชาชนปาปัวนิวกินีหันไปชื่นชมจีนที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ผู้นำปาปัวนิวกินีในขณะที่ประชาชนปาปัวนิวกินีหันไปชื่นชมจีนที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ผู้นำปาปัวกินีกลับไปตกลงทำสัญญาลับๆกับรัฐบาลอเมริกาอนุญาตให้อเมริกามาตั้งฐานทัพที่ปาปัวนิวกินีได้อีกแห่งเพื่อปิดล้อมจีนอเมริกาเข้าหาผู้นำเป็นรายบุคคลครับอาจโยนเงินสองร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาพร้อมกับกรีนการ์ดและบ้านพักที่ไมอามี่เหมือนที่ผู้นำยูเครนและผู้นำฝ่ายค้านเวเนซุเอลามีข่าวว่ามีอยู่ที่นั่นพอโอนเงินให้แล้วก็ตกลงทำสัญญาให้อเมริกามาตั้งฐานทัพภายในประเทศเมื่อฐานทัพอเมริกามาอยู่กลุ่มก่อการร้ายก็มีตามมาการประท้วงไล่รัฐบาลก็มีตามมาสรุปแล้วความปั่นป่วนในบ้านเมืองต่อไปก็ให้ประชาชนแก้ไขกันเองส่วนผู้นำก็จะอพยพไปอยู่ตามประเทศเสวยสุขกับครอบครัวต่อไปสิ่งที่หน่วยความมั่นคงจะต้องจับตาคือข้อตกลงลับๆที่ทหารหรือนักการเมืองทำกับสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องอันตรายมากสำหรับประเทศหน่วยงาน ซี ไอ เอ มักจะดักฟังบุคคลสำคัญของประเทศคุยกันเสมอหน่วยความมั่นคงก็ต้องหาข่าวว่ามีนักการเมืองคนไหนบ้างที่แอบตกลงลับๆกับชาตินักล่าอาณานิคมพวกนี้จะเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือทิศทางในการพัฒนาประเทศได้ครับ